しいだろう。
โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง อาร์ วี พี เอ็กซ์ ไอ Thailand Channel นะครับผม สำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกับ Gasha ที่ได้เข้ามาตอนที่ผมย้ายที่อยู่นะครับผมก็เป็น Gasha ใหม่ ซึ่งก็คือ Gasha Eugeo นะครับผม ทุกคนก็คงไปดูช่องอื่นกันมาเนาะ เดี๋ยวช่องผมจะมาย้ำอีกรอบนึงนะครับผมว่า Eugeo มันทำอะไรได้เนาะ นอกจากนั้นไม่พอนะครับผม นอกจาก Gasha Eugeo เนี่ยยังมี Gasha อนิเมะ Broadcast เข้ามาอีกนะครับผม เป็น Gasha ของทีเซ่กับโลเนียนะครับผมนะที่ได้เข้ามาเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู Gasha หลักๆก่อนเลยคือเป็น Eugeo นะครับผมที่เข้ามาคู่กับ Kirito เนาะสำหรับ Eugeo ตัวนี้นะครับผมมีสกิล Enchant Mode ด้วยนะครับผมซึ่ง Enchant Mode ก็ก็จะเหมือนกับ Kirito นะนี่เรามาดู Enchant Mode ของ Eugeo กันก่อนนะครับผมซึ่ง Enchant Mode อันนี้นะครับผมมันจะทำให้ Eugeo เนี่ยอ่ามีเอฟเฟกต์ก็คือความเย็นเนี่ยรอบตัวเนาะแล้วก็จะเพิ่มความสามารถในการโจมตีอีกครั้งหนึ่งเหมือนเหมือนกับ Kirito นะ Kirito โจมตีเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง Eugeo ก็เพิ่มการโจมตีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาเรามาดูความสามารถของ Eugeo กันเลยนะความสามารถของ Eugeo นะครับผมสำหรับสกิลแรกเนาะ Slash Attack Strong โจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมลดพลังป้องกันกายภาพลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn เนาะแล้วก็เบรกสกิลฝั่งตรงข้ามอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับสกิลแรกเป็นสกิล B เนาะส่วนสกิลที่สองนะครับผม Intense Avalanche นะครับผม Slash Attack Extra สองโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับตัวที่ให้กับศัตรูที่มี debuff ลดพลังป้องกันกายภาพกับลดพลังป้องกันเวทนะครับผม Eugeo ก็โอเคนะครับผมสกิลที่สองเนาะเน้นการโจมตีงั้นเลยนะครับผมส่วนสกิลที่สามเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าที่เมื่อกี้ผมได้พูดไปนะว่าถ้าเราเข้าสู่ Enchant Mode แล้วเนี่ย mana ที่เราใช้ก็คือมันจะมากขึ้นนะครับผมมากขึ้นแล้วก็มันจะเพิ่มการโจมตีอีกหนึ่งครั้งนะครับผมประมาณนั้นนะโอเคต่อไปตัวที่เหลือนะครับผมผมขอไม่พูดแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับผมเนื่องจากว่าตัวที่เอ่อตัวที่มีอยู่ในหน้าแบนเนอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวเก่าๆหมดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบอร์คอรี่เนาะ Kirito Sinon นะครับผม Asuna Kirito แล้วก็ Asuna เดิมนะครับผมเนี่ยสำหรับพวกนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมมีเบอร์คอรี่ที่น่าได้สุดนะครับผมแล้วก็ลงมาเป็น Sinon เนาะโอเคมาสำหรับ step ที่หนึ่งกับ step ที่สามเนี่ยก็คือการสุ่มครั้งที่หนึ่งครั้งที่สามเนาะมันจะลดเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบห้า Diamond Cube นะครับผมจากสองร้อยห้าสิบ Diamond Cube เนาะครั้งที่สองครั้งที่สี่ก็คือปกตินะครับผมเหลือสองร้อยห้าสิบ Diamond Cube เนาะพอมาครั้งที่ห้าเนี่ยครั้งที่ห้านะครับผมในการสุ่มสิบเอ็ดตัวละครสิบเอ็ดตัวเนี่ยมันจะการันตีสี่ดาวให้เราตัวหนึ่งนะครับผมพอครั้งที่หกเนี่ยมันจะอัป rate สี่ดาวเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับผมประมาณนี้นะสำหรับ Gasha นี้นะครับผมก็จะอยู่ตั้งแต่วันที่สี่เดือนเจ็ดตอนสี่ทุ่มนะครับผมถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดตอนตอนเที่ยงเอ้ยไม่ใช่ตอนเลยเนี่ยตอนเที่ยงห้าเก้านะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมถูกแล้วถูกแล้วยี่สิบเอ็ดเดือนเจ็ดเที่ยงห้าเก้าจะออกนะครับผม Gasha นี้โอเคแล้วก็เดี๋ยวมันจะมี Gasha หนึ่งเข้ามาแล้วผมซึ่งผมไม่รู้ว่าวันไหนนะ เพราะว่าผมก็หายไปนานผมก็ยังลืมนับมันนะครับผมไม่ได้หายไปนานหรอกหายไปประมาณสองวันเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดู rate กันนะผม rate Eugeo อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมส่วนพวกตัวอื่นๆก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เนาะถึงบรอกโคลีนะครับผม Gasha นี้ออกสี่ดาวถึงตัว Alice กับรีฟานะครับผมใน War of UnderWorld เนาะ มาก่อนสุ่มก็จะมาดูอีก Gasha หนึ่งนะผมสำหรับ Gasha นี้เนาะเป็น Gasha คู่นะครับผมที่ เหมือนเป็นอันเก่าแล้วก็เอาเข้ามาใหม่นะผมสำหรับการสุ่มอันนี้นะครับผม จะมีถึง step ที่สี่นะครับผม step ที่สี่นะ ครั้งแรกนะผมจะสุ่มฟรีเนาะครั้งที่สองจะสองร้อยห้าสิบ Diamond Cube ปกตินะผมพอครั้งที่สามเนี่ย จะการันตีสี่ดาวนะผมอันนี้คือครั้งที่สามคือการันตีสี่ดาวเลยนะพอครั้งที่สี่เนี่ยมันจะอัพ rate สี่ดาวเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับผมอ่า ก็คือมันไม่ได้ถึงหกรอบนะแต่อันนี้ถึงสี่รอบแล้วก็ rate up นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันนะผมโลเนียนะโลเนียสายแลเพียนะครับผม สำหรับ skill แรกนะผม Magic Attack Strong โจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมพอหลังจากโจมตีเนี่ยมันจะ Recovery เอช พี ฝั่งเราทุกตัวนะครับผมแล้วก็ชาร์จไอ break skill ขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคก็สำหรับ skill นี้นะครับผมผมแนะนำว่าใช้ได้นะเพราะว่าโลเนียเป็นสาย support นะครับผมอ่า skill ที่สองครับผม Magic Attack Extra Strong โจมตีใส่เป้าเดี่ยวไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับผม ส่วน skill ที่สามเนี่ย Raise Magic Attack of Ally ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีเวทให้ฝั่งเราทุกตัวนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn เนาะ ผล skill จะเริ่มใช้จะเริ่มทำงานเลยหลังจากที่เราใช้ skill นะครับผม Incarnate Skill ของอ่าของโลเนียนะครับผม Incarnate Skill นะครับผม Magic Attack on all enemy นะครับผมโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็จะ Recovery เอช พี ขึ้นมานะครับผม ส่วน skill ที่สองเอ้ยตัวที่สองทีเซ่ตัวนี้ผม ยังไม่มีเนาะส่วนโลเนียข้างบนผมมีละ ทีเซ่ตัวนี้จะเน้นโจมตีนะครับผมสำหรับโจมตี skill แรกนะครับผม Magic Attack Strong นะครับผมโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็จะลดประสิทธิภาพในการเบรกฝั่งตรงข้ามลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสอง turn เนาะแล้วก็ชาร์จ skill ขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า ส่วน skill ที่สองครับผม Magic Attack Extra Strong ครับผมโจมตีใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายต่อเนื่องธาตุแสงเป็นเวลาสาม turn นะครับผม ส่วน skill ที่สามเนี่ย Magic Attack on all enemy โจมตีแบบ Magic Attack ใส่ทุกตัวนะครับผมแล้วก็จะโจมตีอีกครั้งใส่เป้าเดี่ยวนะครับผมก็คือการโจมตีของ อ่าทีเซ่ skill ที่สามเนี่ยมันจะมีการโจมตีทั้งหมดสองครั้งนะครับผมครั้งแรกจะเป็นการโจมตีหมู่เนาะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งจะเป็นการโจมตีใส่เป้าเดี่ยวตัวที่เราเล็งเป้าไว้รอบแรกนะครับผม Incarnate Skill นะครับผม Magic Attack on all enemy นะครับผมโจมตีใส่ทุกตัวนะครับผมแบบ Magic Attack เนาะแล้วก็ Recovery เอช พี ฝั่งเราขึ้นมาอีกนะครับผม ก็สำหรับโรเนียกับทีเซ่ตัวนี้สามารถใส่คู่กันได้นะครับผม สำหรับ Gasha นี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่สี่เดือนเจ็ดเหมือนกันนะครับผมตอนสี่ทุ่มถึงวันที่ สิบเอ็ดเดือนเจ็ดตอนเที่ยงเอ้ยไม่ใช่ตอนเที่ยงตอนบ่ายอ่าสามทุ่มห้าสิบเก้านะครับผมใช่ไหมแล้วก็ออกนะประมาณนี้นะครับผม อ่าโอเค Gasha นี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมเอ้ยมีมีมีน่าจะมีอีกมั้ง มีปะ น่าจะมี Gasha เดี่ยวเข้ามาอีกนะครับผมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ถ้าข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่น่าจะมี Gasha เดี่ยวเข้ามาหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ใจ โอเค rate นะครับผมอยู่ตัวละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับผมนะ ส่วนตัวที่เหลือก็อยู่ ศูนย์จุดศูนย์สามห้า นะครับผม สี่ดาวออกถึงตัวรีฟากับเอ่อออกถึงอะไรเนี่ย อ่า Alice กับรีฟานะเหมือนเดิมนะครับผม เออ เดี๋ยวผมพาไปดู Incarnate Skill ของ Eugeo หน่อย เมื่อกี้ผมลืมบอก ผมลืมพูดไป สำหรับ Incarnate Eugeo นะครับผม อ่า Slash Attack on Single Enemy นะผมโจมตีใส่เป้าเดี่ยวแล้วครับผม ผมแล้วก็ลดพลังป้องกันฝั่งตรงข้ามลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาหนึ่ง turn นะครับผม โอเค สำหรับวันนี้เราจะมาสุ่มกาชากันแบบ ถึงพริกถึงขิงนะครับผม แล้วก็มีอีกอันนึงเนาะ เป็นดาบของ Eugeo นะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมมาพูดหน่อยแล้วกันนะ สำหรับการสุ่มครั้งแรกกับครั้งที่สามจะเหลือ เจ็ดสิบห้า Diamond Cube นะครับผม ครั้งที่สอง ครั้งที่สี่จะปกติไม่มีอะไรนะครับผม ครั้งที่ห้าเนี่ยพอการสุ่มอาวุธไปเนี่ยมันจะการันตีให้สี่ดาวนะครับผม ส่วนครั้งที่หกเนี่ยมันจะอัปเรตอาวุธสี่ดาวเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับผม มาเรามาดูกันนะครับผมว่าอาวุธมีอะไรบ้างนะ อืม อะไรเนี่ย ความสามารถใหม่เหรอ เออ เป็นความสามารถดาบใหม่นะครับผม ก็คือ Attack กับ Critical เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้สวมใส่นะครับผม แล้วก็ Attack เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้สวมใส่เมื่อใช้สกิล Assault นะครับผม แล้วก็อะไรเนี่ย เอ็ม พี ใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะลดใช่ไหม ลด ลดการใช้ เอ็ม พี ลง สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้สวมใส่นะครับผม โอ้ งั้นก็โอเคอยู่นะ น่าจะ น่าจะใช้ได้อยู่นะ ลด ลดนะ อืม ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้นะ กาชานี้จะอยู่พร้อมกับตัวเลยนะ เรทอาวุธอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ซึ่งมันก็ไม่เคยออกนะครับผม ส่วนดาบอื่นๆก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับผม ซึ่งก็จะเน่าๆกว่าตัวละครหน่อยนิดนึงนะครับผม มา เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มอันนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ สุ่มของฟรีกันก่อนเลย จัดไป วันนี้หลักๆอยู่ที่ Eugeo นะครับผม กาชานะ เดี๋ยวกาชาเดี๋ยวกาชา Eugeo มันจะมีอีกอันหนึ่งเข้ามานะทุกคน
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
ใครที่ไม่ได้ตรงนี้ก็เดี๋ยวไปเอาอีกอันหนึ่งเนาะ เป็นกาชารวมตัวละคร Eugeo นะครับผม จัดไป
かしこまりました。 System call。
จริงๆมันก็ไม่น่าลุ้นหรอ
Generate Aerial Element。
กนะตรงนี้เพราะว่ามันสุ่มได้แค่สองตัวเองนะครับผม ไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่
Burst Element。
ข้ามเลยแล้วกัน นะเห็นไหมบอกแล้ว แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันที่นี่เลยนะครับผม เป็นกาชาโลเนียกับทีเซ่นะครับผม ซึ่งโลเนียผมได้ละ รอบนี้ขอทีเซ่ออกมาแล้วกันนะจ๊ะ เอ้ย โหลดนานๆ ตัวใหม่ น่าจะตัวใหม่ทุกคน
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
มันเป็นแบบเกมอื่นปะเกมนี้ โหลดนานๆคือตัวใหม่
かしこまりました。
ขอไม่เกลือแล้วกันอะ ขอ ให้ได้ลุ้นหน่อย
System call。Generate Aerial Element。
ทุกคนคิดว่าใช่ไหม
Burst Element。
อืม ขอเป็น ปุ๊บ มันใช่ไหมอะ โหลดนานๆ ขึ้นไปชั้นดิ เออจริงด้วย มีสีฟ้า ผมว่าตัวใหม่มา น่าจะใช่ ใช่ไหม ประตูฟ้าแต่ว่าไม่เปลี่ยนสีลูกแก้วเลยนะ โอเค อ่ะอย่างน้อยก็ได้ลุ้นอะแต่ว่าลุ้นไม่ได้มากนะ เอาเป็นตัวซ้ำก็ได้อะเอามาเถอะ อยากได้ ขาดแคลนช่วงนี้ขาดแคลนจัดเลยนะครับผม เอ๊ะ มันมีไหมเนี่ย ประตูฟ้าเล่นวะเนี่ย โอ้โห อืม ไม่ใช่ อันนี้ น่ะ ตัวใหม่จริงด้วยทุกคน
システムコール。
ว้าว
回復します。
ได้ตัวใหม่ ก็โอเคอยู่นะ อันนี้คือท่าไม่ตายนะครับผม ท่าไม่ตายของชิเซ่
やー
โจมตีใส่เป้าเดี่ยว แล้วก็จะ Recovery เอช พี ฝั่งเราทุกตัวนะครับผม รู้จักว่าเท่นะ
強くなるって決めたんだから。
อ่า โอเคได้นะครับผม ได้อย่างที่บอกเลย
始めましょう。
ว่ามันต้องมีตัวใหม่นะครับผม ทุกคนสังเกตง่ายๆว่าถ้าตัวละครใหม่ออกมาเนี่ย ตรงหน้าโหลดก่อนเข้า ก่อนที่มันจะสุ่มเนี่ย มันจะค้างๆไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วมันจะขึ้น connecting ข้างบน ทุกคนลองสังเกตดู ต่อไปเป็นกาชาหลักแล้ว ผมขอ Eugeo จริงๆผมอยากได้ Eugeo อ่ะจริงๆถ้าระหว่าง Eugeo Kirito ผมอยากได้ Eugeo มากกว่า เพราะว่าอะไรน่ะเหรอ เพราะว่าตัว อ่า ตัว non elemental ผมไม่มีตัว
お待たせいたしました。
B หรือตัว เบรกเลยครับผม
何階をご利用でしょう。
มีแต่ตัว C หมดเลย <laughs> ผมถึงอยากได้มันอะ
かしこまりました。
อันนี้ผมว่า
システムコール。
ห้าสิบห้าสิบ
Generate Aerial Element。
ออกกับไม่ออก ใครยังไม่ได้ก็อย่าเพิ่งหัวร้อนนะครับผม มันมีกาชาใหม่
First Element。
อีกอันหนึ่งของ Eugeo นะครับผม กาชารวมนะ มา เรามารอดู โอ้โห อันนี้คือมันการันตีนะทุกคน ว่าออกตัวหนึ่งแน่ๆ เฮ้ย มันออกเป็นตัวเรท ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดห้า ก็ถามว่าโอเคไหม มันก็โอเคนะ มันไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะทุกคน ไม่ใช่ เมื่อกี้คือมันการันตี Asuna มา เราอาจจะได้ตัวนอกเหนือจากนั้นด้วยก็ได้นะ ไม่แน่ เนี่ย โอ้ย Asuna ตัวนี้มัน อ่ะก็แต่แต่ก็โอเค ผมอยากได้รูนมันอยู่ ว่าเป็นตัวที่ผมใช้บ่อย Asuna ตัวนี้นะ โห ไม่ได้นะทุกคน Eugeo หายไปละ โอเค อย่างน้อยก็ ไม่ ไม่เกลือมากนะครับผม อย่างน้อยก็ยังมีตัวละครอื่นเข้ามาทดแทนเนาะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นอาวุธ Eugeo นะครับผม อาวุธ Eugeo นี้ผมอยากได้อยู่นะ เอาไปใส่ให้ตัวอื่นได้นะผม จัดมา เดี๋ยวกาชาเข้าอีกเยอะแน่ผม ผมเดาเลย เข้าอีกเยอะแน่ทุกคน ช่วงนี้อนิเมะยิ่งกลับมาละ เออ ทุกคน ท้ายคลิปเดี๋ยวผมมีอะไรจะบอกอีกอย่างหนึ่ง ผมลืมเลย โอ้โห สีฟ้าอีกแล้ว โอ้โห ตกใจ หืม โอ้ สี่ เอ้ย สามดาวมาสองอันแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้สองดาว จัดมา โอ้โห สองดาวรัวๆเลยอ่ะทุกคน ไม่มีอ่ะ เอ้ย เอาไม่ใช่ ลืมลืม สองดาวอีกแล้ว ผมว่าไม่ได้ ทุกคนเชื่อดิ อาวุธมันออกยากนะ ออกยากแบบยากที่สุด โอ้โห ธนู ธนูอีกแล้ว โอ้โห ผมก็ skip เลยได้ไหม skip เลย มันไส้ละ ตามนั้นทุกคน ดูอันสุดท้ายมันออกให้ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยนะทุกคน ก็คือคลิปนี้เลยก็คือสรุปเลยคือมันได้ตัวละครมาเพิ่ม ตัวตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ได้ตัวซ้ำอีกตัวหนึ่งนะครับผม เอ้ย อันนี้ก็เดี๋ยวก่อนนะ อ้าว อาวุธ ซิงเกิลอะไร นี่เลย multi นะครับผม อันนี้เป็น เดี๋ยวผมแถมให้นะ สำหรับอาวุธ Ticket Scout นะผมมีอยู่ สิบสี่ ตัวพอดีเลย จัดมา ตื้อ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 มาไว้สีฟ้าทุกคน คิดว่าได้ไหม มันต้องได้แหละ อืม ผมขออนุญาตกด skip เลยได้ไหม ตื่นเต้นไป นั่นแหละตื่นเต้นทุกคน ไม่ออกเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปหน้านี่กันก่อนดีกว่า ไปหน้าตัวละครตัวใหม่กันดีกว่าทุกคน
最近迷うことがあると、
โอเคมา
いつも前髪のあたりがツンツンするんだ。
อืม โอเคนี่เลยทีเซ่ตัวใหม่
ちょっと見てくれないか？
โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับผม สำหรับช่วงนี้นะครับผม เขามีกิจกรรม login นะครับผม login เกม อ่า เกมบนคอมพิวเตอร์นะครับผม เป็นเกม อ่า Sword Art Online Alicization อะไรสักอย่างหนึ่งอะ เป็นเกมใหม่ของทางบันไดเขานะครับผม อ่า เกม เป็นเกมซื้อหน้านี้เกมในใน Steam นะครับผม พันเท่าไหร่ไม่รู้อะ พันกว่าบาทนี่แหละ เนาะ ก็ช่วงนี้ login ก็คือจะได้ตัวละครฟรีนะครับผม เป็นตัวละครในเกมนั่นแหละ เป็นตัวละครเสริมนะครับผมนะ เหมือนกับพวกเซเว่น แล้วก็เหมือนอะไรพวกใน Sword Art Sword Art Lost Song อ่ะ เออ เนาะ มันจะเหมือนประมาณนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้เนาะ ประมาณนี้นะครับผม login กี่วันวะ สิบสี่ วันนะ รู้สึก สิบสี่ วันนะครับผม login ติดต่อกัน สิบสี่ วันนะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับอีเวนต์นะครับผม อีเวนต์ที่มันเข้ามาคู่กับ Gasha เนาะ ตอนนี้ผมก็ได้ลงอีเวนต์จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ผ่านเวลหนึ่งร้อยนะครับผม ผมพูดเลยนะ เพราะว่าผมคงไม่ได้เล่นมือด้วยแหละ ผมปล่อย auto หมดเลยนะครับผม โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผม ถ้าใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกด เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับช่วงนี้ก็กลับมาทำคลิปแล้วนะครับผม นะ ไม่มีอะไรจะฝากแล้วแล้วกัน สวัสดี สวัสดีครับ